เอวสูงไงเดี๋ยวนี้กำลังฮิต
อันนี้คือเผื่ออะไรอ่ะ เผื่ออะไรยาวขนาดเนี้ย
กูซื้อกางเกงในไปให้ผู้ชายเป็นของขวัญคริสต์มาสกูจะดูลามกไปเลยนะเว้ย
หรือถ้าเราใส่เอง
เฮ้ยมัน เยี่ยมันได้ว่ะพี่
เขาไม่รู้จักรักษาของเท่าไหร่หรอกไปดูอย่างอื่นกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันอะไรคะ
วันพุธวัน
วันคริสต์มาสค่ะ
โอ้โห
วันนี้เนื่องจากเป็นวันคริสต์มาสนะคะ เราสองคนก็เลยจะมาหาซื้อของขวัญแลกกันใช่ไหม ใช่ ใช่สิ
เดี๋ยวฉันน่ะจะมีตัวช่วยมาให้พวกเธอนะสองคนคือเป็น S และ N นี่ แต่ยังไม่หมดนะคะ ก็คือจะให้ซื้อกันได้แค่คนละหนึ่งชิ้นเท่านั้น ขอแบบชิ้นเดียวจึ้งจึ้งให้ฝ่ายหนึ่งแบบเปิดมาแล้วแบบจึ้งประทับใจไปเลย
OMG อ่ะโอเค ถ้างั้นก็คือเราจะแยกย้ายกันใช่ปะ
ใช่ เดี๋ยวจะแยกให้โฟอ่ะไปกับ S แล้วส่วนไทม์อ่ะจะไปกับเอนนี่
อ่ะเดี๋ยวรอดูนะคะว่าโฟจะซื้ออะไรให้ไทม์แล้วไทม์จะซื้ออะไรให้โฟนะคะ แยกกันเลยไป
นี่คือของขวัญให้โฟใช่ไหมพี่
เอวสูงไงเดี๋ยวนี้กำลังฮิต
อันนี้คือเผื่ออะไรอ่ะ เผื่ออะไรยาวขนาดเนี้ย แล้วมันรู้สึกยังไงวะใส่แบบเนี้ย โล่งๆโปร่งๆ ไม่มีอะไรอยู่เหรอ
มันไม่มันอาจจะเป็นของคนท้องหรือเปล่า
ฮะ
พี่รู้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ทำให้โฟดีกว่า
แล้วพี่โฟจะด่าปะ
ทุกคนครับนี่ถ้าโฟใส่แบบนี้นะครับ
เผื่อใครอยากหาของขวัญให้พี่โฟอะ
เออซื้อแบบนี้ไปนะฮะ
ก็ซื้อแบบนี้
เอ้ยไทม์นี่ไง
การ์ตูน
นี่เหรอ
เออแบบมีลายการ์ตูนหน่อย
เออเราเอาอันนี้อันหนึ่งนะ ซื้อไปก่อน นี่อันนี้เปล่าหัวกะโหลก
อะไร อันนี้คือเราซื้อให้พี่โฟใช่ไหมเนี่ย หรือถ้าเราใส่เอง
เฮ้ยมัน เยี่ยมันได้ว่ะพี่ พี่ลองคิดว่าโฟใส่ดิ
ที่ แล้วเป็นไรอ่ะ กระดูกเดินได้อย่างเงี้ยเหรอ
อุ้ยไปดูโซนอื่นไหมพี่ เฮ้ยแต่นี้ก็เจ๋งว่ะ
ให้พี่โฟสะพายไปโรงเรียนอะ
เออให้สะพายไป ไม่ใช่ของของเราอยู่แล้ว มาพี่เราไปหาต่อเลย
คิตตี้ไงโฟชอบ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่โฟชอบมากกว่าคิตตี้คือคิดมาก
นี่กะเฉิดฉายคลิปนี้เลยเหรอพี่
เชิดฉายทุกคลิป คนจะต้องถามว่าหลังกล้องคือใครคะ
เออเนี่ยถ่ายให้ดูนะ
เฮ้ย
นี่
พัดลมมะล่ะพัดลมช่วงนี้ถ่ายละคร
พี่ว่าลมพัดลมเลยกับผมตดอะไรแรงอะ
ค่ะ
ดูหน่อยวะ
รุ่นเลยโซน Disney
อุ้ย
ไม่น่าใช่พี่โฟอะ
เฮ้ย
น่าจะทำอยากได้เอง
เฮ้ย เอามาก่อนนะพี่ของโฟไว้ก่อนไหนๆก็เจอแล้ว นี่ไงทิงเกอร์เบล ต้องดูว่าตาเหลือกหรือเปล่า อันนี้ถ้วยน่าจะหมุนแรงเมาอยู่ตอนนี้ มีเต่าวะตุ๊กตาเต่าอะ
เอออยากรู้ว่าทำไมไทม์ถึงเรียกพี่โฟว่าเต่า
พี่ว่ามันไม่เหมือนหรอ พี่ลองดูจากด้านข้างดิ พี่ไม่รู้สึกจริงๆเหรอ ทุกคนยังรู้สึกเลย เราชอบยืนท่าเนี้ย
อ๋ออ๋อ
เลยหยิบเลยหยิบเลยแล้วจ่ายไปเลยจ่ายยั่วๆ
ขอดูตาก่อน ทุกทุกคนว่าตามันเหลือกไหมฮะถ้าไม่เหลือกก็โอเค
ไม่ตาเหลือกไหมเฮ้ย แต่ได้แค่ชิ้นเดียวจึ้ง
มีไฟใต้ตา
เฮ้ย เปิดอะไรได้ด้วย
อุ้ยเอออันนี้แหละ
เออเอาไปคุ้มแล้ว
work สุดแล้ว
มีถ่านแถมเนอะ
ๆอ่ะเอนนี่ว่าอันนี้พี่โฟจะจึ้งไหมคะ
จึ้งแหละ
ในเมื่อเพื่อนทางฝั่งคุณโฟเขาบอกจึ้งก็ต้องจึ้งนะคะ
ก็ตามนั่นแหละ
โอเค วันนี้กูเครียดมากเลยที่ได้มากับมึงเอส
อะไรวะ
กูไม่รู้ว่ามึงจะช่วยกูได้หรือเปล่า
ผมจะบอกให้นะว่าพี่ให้ผมช่วยเลือกผมอะรู้ดีกว่าตัวมันอีกว่ามันชอบอะไร
มึงบ้าปะกูยังไม่รู้เลยว่ามันชอบอะไร
จริง
มันอยากได้อะไร ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปช็อปวิเวียนนะคะ เพราะว่า Timethai เขาชอบแบรนด์นี้น่ารักจังเลยอ่ะเออเหมาะกับไทม์เหมือนกันเนาะอันนี้เท่าไหร่ล่ะคะ
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย
อ๋อโอเคค่ะ เหมาะสมแต่ว่าไทม์อ่ะเขาไม่รู้จักรักษาของเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นก่อนนะคะ อันนี้เป็นอันที่มันออกมาใหม่ อุ้ยอันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ อุ้ยได้เองหรือเปล่า
ๆ อันนี้ดูให้ไทม์นะครับ
อารมณ์ใจเย็น
ดูให้ไทม์ โอ้โห แบบที่ไทม์ชอบเลยเนี่ย
ๆอ่ะทุกคนคิดว่าเหมาะกับ Timethai ไหมอันเนี้ย
ไทม์มันชอบอะไรแบบนี้แหละ
อันนี้ 9,900โอ้แต่อันนี้มันก็สวยจริงนะ กลัวว่าข้อมือ Timethai จะใส่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองดูอย่างอื่นก่อนดีกว่าเนาะ แต่จริง ๆ แล้วโซนกีฬาอะไรไทม์เขาก็ใส่แค่เสื้อผ้านะ
จะบอกว่า Timethai อ่ะชอบเตะบอล
ใครบอก
โอ้โห มันหายใจเข้าออกเป็นฟุตบอลตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
ใช่
มันอยากได้อะไร
กางเกงในแบบเย็น
มึงรู้ได้ไง
พูดกับผมทุกวัน เอ้าทวงผมทุกวันเลยเมื่อไหร่พี่จะซื้อให้เนี่ย
ไม่ใช่ มันอยากได้ทำไมมันไม่ซื้อเอง ถ้าเกิดซื้อไปแล้วมันไม่ชอบนะมึงแต่ว่าถ้าเกิดกูซื้อกางเกงในไปให้ผู้ชายเป็นของขวัญคริสต์มาสกูจะดูลามกไปเลยนะเว้ย
โอ้โห นี่เขาบอกว่าเย็นลงสององศา เนี่ย เนี่ย
ทุกคนขออนุญาตนะคะ เปิดให้ดู เขาบอกตรงนี้มันจะช่วยทำให้เย็นอะแล้วใส่ไซส์อะไรดีอะ
L อ่ะ
M ก็พอมั้ง L เลยเหรอ แล้วประเด็นคืออะไรรู้ปะ
ใส่ไม่ได้
เออใส่ไม่ได้หรือแบบตลกมากไม่ชอบ
เอาเป็นว่าฟิตดีกว่าหลวม
สรุปเอาอันนี้ อันนี้กูบอกก่อนนะ ไอ้ไทม์ไอเอสเลือกนะเว้ย
เออเชื่อเชื่อดิชอบแน่นอน
เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนแลกของขวัญเลยนะคะ อย่าดูหน้าว่าเขาจะประทับใจแค่ไหนค่ะ เย้ เราจะแลกของขวัญกันแล้วนะคะทุกค
ว้า ว ว้าวมา
นพร้อมหรือยังเฮ้ยตื่นเต้นอะกลัวได้อะไรแพงอะอะเราให้
ให้เบอ
เว่เว่เว่มาแลกของขวัญกันดีกว่าค่ะ อันนี้ก็เป็นของขวัญที่เอสบอกว่าไทม์อยากได้มากๆ แล้วโบก็จัดให้ในวันนี้นะคะ
ยิ่งกว่ารองเท้าบอลอีกครับ
อ่ะ อันนี้ให้ไปเลย
โอ้โห
เดี๋ยวค่อยมาแกะพร้อมกันว่าเป็นอะไรนะ
โอ้โห เบาหวิว
ของเราอะของเราอะเร็วๆไทม์
พูดดีก่อน รับของผู้ใหญ่ทำไงปึ๊บปึ๊บ
แบบนี้เหรอ โอ้โหเป็นยังไงล่ะ
เอางี้เลยเหรอ หน้าฉันพังมาทำไง สิวขึ้นทำไงเนี่ย
ไม่ต้องกลัวสิวขึ้น ถ้าเกิดสิวขึ้นก็ใช้นี้ Jelly Mask Up Jelly Mask Up ก็คือเป็นมาสก์สำหรับคนที่เป็นสิว ถ้าเกิดใครเป็นสิวเยอะเนี่ย ก็สามารถแบบใช้มาสก์ตัวนี้แล้วก็ลดสิวได้
ไปเอามาจากไหนเนี่ย
ก็ไปดูรีวิวมา
รีวิวไหน
รีวิวจากจากคนเนี้ย อันนี้น้องแพรวเป็นผู้ใช้จริง นี่ Jelly Mask Up นางนี่เขากลัวเป็นสิว ซึ่งเราก็มีตัวแทนมาเลยบอกว่าใช้แล้วดียังไง สิวลดลงได้ยังไง หน้าขาวใสขึ้นได้ยังไง จริงหรือเปล่า
ก็คือเมื่อก่อนนะคะ แพลวเป็นสิวเยอะมากเป็นสิวมาเป็น 10 ปีเลยค่ะ แต่ทีเนี้ยใช้มาเยอะแล้วมันไม่หาย แล้วก็จนมาเจอตัวนี้อะค่ะ ตอนแรกก็ไม่ค่อยไว้ใจครีมในเน็ตนะ แต่เห็นเขาบอกว่าถ้าแพ้ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนเราก็เลยแบบ
เราอยากได้เงินแหละ
ใช่ ถ้าเราแพ้เราก็ได้เงินไง แล้วก็ด้านในเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นเนื้อเจลที่หนูตัดสินใจใช้เพราะว่าหนูอะอุดตันง่ายพี่โฟ
สมมติว่าคนที่เป็นสิวเยอะๆทั้งหน้าเลยเนี่ย อันนี้ก็คือใช้ได้ทั่วหน้า ไม่จำเป็นต้องบริเวณสิวใช่ปะ
ใช่ค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยค่ะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครที่เป็นสิวติดสารหนักๆแพ้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ
จริงๆอ่ะจะบอกว่าได้ลองใช้แล้วด้วยนะ มันเป็นเจลเย็นๆทาแล้วรู้สึกสบายผิว
ใช่ค่ะพี่โฟ
อ่ะ ก็ทาให้ดูเลยสิคะหนึ่ง
ใช่ค่ะตัวนี้ค่ะเป็นว่านหางจระเข้จากสหรัฐอเมริกา แล้วก็เขาว่าอยู่มา 6 ปีแล้ว ฉะนั้นแล้วรีวิวเยอะมาก ไม่ต้องห่วง
คราวนี้สบายใจแล้วนะ ไม่ต้องกลัวสิวขึ้นนะ
อืม
อันนี้ก็คือถ้าเกิดสมมติใครที่เป็นสิวติดสารมาก็
ใช่
อืม
ใช้ได้หรือใครเป็นสิวฮอร์โมน
ใช้ได้เหมือนกันหนูก็เคยเป็นตรงเนี้ยคนที่เป็นสิวฮอร์โมนจะเป็นบริเวณกรามแบบแดงๆ ไม่มีหัวอย่างเงี้ยค่ะ คือสามารถใช้ได้เลยใช่มันเป็นสิวไม่มีหัว
ไม่มีหัวด้วย เชี่ยแล้ว
น้องพี่ถามเผื่อ สมมติคนที่หน้ามันแล้วเขาใช้อันเนี้ย แล้วมันจะยิ่งทำให้ผิวเขามันหรือ
ไม่ต้องกังวลเลยค่ะเพราะว่า
เฮ้ยไม่ได้ถามมึงค่ะถามน้องค่ะ
เอา
ตัวนี้นะคะเป็นเจลว่านหางที่แบบน้ำมันน้อยกว่าครีมทั่วไปถึง 3 เท่าค่ะ แล้วก็มาจากสหรัฐอเมริกาเราปลูกแบบออร์แกนิกค่ะพี่โฟ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลย
หืม
ว่านหางจระเข้แบบออร์แกนิก
ใช
เอาเพิ่งเคยได้ยินนะ
่
ขายได้ไปเลยค่ะ ราคาเท่าไหร่ วันนี้น้องมา มีราคาพิส่งพิเศษเลยมั้งไหม
มารายการนี้ต้องพิเศษอยู่แล้ว
อืมยังไง
ช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ คือสามารถ search ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG TikTok นะคะ แค่คำว่า Jelly Mask Up ค่ะ จะขึ้นเลยค่ะ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครที่สนใจนะคะแล้วก็อย่าลืมไปอย่างที่น้องเขาบอกข้อมูลต่างๆนานานะคะ
อืม
วันนี้ดูจากช่องโฟร์นะคะ 390 บาท
โอ้โห
ค่ะ แล้วก็ต้องซื้อกับคนที่แบบมีบัตรตัวแทนด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้ปลอดภัย
อ๋อ ด้วยของแท้เท่านั้นนะคะ หน้าคุณจะสวยใสไม่พังนะคะ โอเคเราซื้อกับน้องได้ไหม
ได้
น้องเป็นตัวแทนมะเนี่ย
เป็น
อ่ะโอเค วันนี้ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวพี่ขอคุยกับเพื่อนต่อได้ไหม
อ่าได้ค่ะ
อ่ะน้องน้องกลับไปกินข้าวต่อเขาไม่เอาไปเหรอวะ
เออเขาไม่เอาไปเขาไม่เอาไปเก็บไว้เก็บไว้สำหรับผู้โชคดีนะครับ รายการนี้
เฮ้ยยังยังยังเรายังไม่ได้แลกของขวัญกันเลยทาม
เอา เอายังอ่ะ โอ้โห ไปกลับไป
เอาแลกของขวัญเฮ้ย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 ไม่ต้องไม่ต้องเออเอามานี่เลยไม่เขียนการอะไรให้เลยเหรอ
เอาไป
อันนั้นเขียนว่า
มึงก็อยู่ข้างกูไปหน่อยหน่อยทุกคนมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะใหญ่แต่กล่องแล้วข้างในไม่มีอะไรหรือเปล่า
โอ้โห ไม่มีอ่ะ
เอางั้นแกะเลยนะของโฟแกะของโฟก่อนนะคะ
เออทางเขาแกะไปเถอะ
เห็นไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรอ่ะ Disney
Disney เอ็นนี่เลือกให้แน่เลยอันนี้เอ็นนี่ไม่ต้องเป็นคนบอกให้ทำซื้อแน่เลย อุ๊ย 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 อุ๊ย
อย่าเวอร์
โอ้โหราคายังติดอยู่งี้ กลัวไม่รู้
สามพันเออสามพันก็คุ้มอยู่นะของ
อันเนี้ย อันเนี้ยน่าจะได้แค่กล่องเปล่าๆ
มึงเราคุ้มสุด
บอกเขาไปว่าทำไมราคามันถึงติดอยู่
เพราะว่าจะได้รู้ไงว่าเราซื้อมาเท่าไหร่
ไม่ซื้อตัวโชว์ไงมันเหลือตัวสุดท้ายแล้ว
ว่าตัวหนึ่งทำไม่ชอบไงตาเตอไอตัวนี้ตัวโชว์
ๆอ๋อเหรอเหรอตัวสุดท้ายเหรอ เย้ทุกคนตัวนี้โฟยังไม่มีด้วยนะคะ
อันนี้ไม่ใช่ซื้อ sport bra เลยมาให้กูเนาะ
บ้าหรือเปล่า
อ้าวเย็นเฉียบ
กางเกงในแช่ไข่
ใช่เหรอ ที่โทรคุยกันทุกวัน
พี่ผมกางเกงในผมได้ยังอ่ะ โอ้โหทวงทุกวัน
เหรอ
ทุกวันแต่ไม่เคยเอามาให้เลย
ตอนแรกจะซื้อกำไลข้อมือวิเวียนเอ็นบอกว่า
โอ้โห
โอ้โห
เอ็น
ไอ้
บอกว่า อันเนี้ยพี่ทำอะไรอยากได้มากเชื่อผม
นี่คือไปเพื่อช่วยผมมะเนี่ย
แล้วคืออยากได้จริงปะล่ะ
ก็อยากได้
แต่ไม่อยากได้มาเป็นของขวัญอย่างเงี้ย
ใช่ป่ะ แต่ตัดสินใจพี่เวียนกับไอ้เนี่ยคิดอะไรอยู่วะ
ไม่ใช่บอก ไม่มันบอกว่ากำไลข้อมือทามีแล้วเออ
มีแล้วนี่ไง
มันบอกว่าทามีแล้วแต่ว่ากางเกงในตัวเนี้ยทาไม่มีทางมี
กูไม่คุ้มแล้วเนี่ยไอเนี่ย
เอาห้าร้อยมาแลกสามพันไปเลยสิคะวันนี้
กูว่ากูไม่คุ้มแล้วอันเนี้ย
โอเค ทุกคนคะวันนี้ก็คลิปที่เราจะแลกของขวัญวันคริสต์มาสกันนะคะ ก็จบลงแล้วถามคำเดียวใครคุ้ม ชาวเน็ตพิมพ์บอกหน่อยใครคุ้ม ถ้าเกิดเป็นชาวเน็ตได้ดีใจปะ
โอ้ยอันนี้คุ้มอยู่แล้ว ใครก็ตอบอันนี้คุ้ม
ก่อนจากกันไปนะคะ เทปนี้ก็ออกวันคริสต์มาสพอดีนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาสมาก
โอ้
ๆ นะคะ Merry Christmas and a Happy New Year นะคะ
อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม
บ๊ายบาย
ซื้อไม่หรอ
ซื้ออะไรพี่
เอาเสื้อในไงเธอซื้อเสื้อในมาด้วยเหรอ เธอซื้อเสื้อในมาให้เราด้วยเหรอ
อันนั้นไม่ใช่ของโฟ
ของทามเหรอ
ครับผม
อ๋อ ซื้อใส่เอง
อันนั้นไซส์ผมพี่ ไซส์ XL อันนั้นไม่เกี่ยว
เสื้อในไซส์ XL ไม่ไซส์ XL วะ
ไม่งั้นไม่มีไม่งั้นผู้ชายใส่ไม่ได้
มันไม่มีไซส์ XL